ตอนนี้เราอยู่
ครับ
ที่สตูดิโอหมอลำไอดอล
ใช่
นะฮะ สองวันเต็มๆเลยนะฮะนี่เป็นเพียงเริ่มต้นเป็นไงครับ
ก็ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจริงๆเราเหลืออีกหนึ่งวันที่ที่เราจะต้องคัดเลือกคนที่เข้ามาในทีมเรา
ครับ อืม
ซึ่งซึ่งตอนนี้คนในทีมเราเต็มแล้ว
อืม
แล้วเรามีสิทธิ์เลือกเพียงแค่อีกหนึ่งครั้งและหนึ่งคนเท่านั้น
ลูกทีมเราก็ต้องมาแข่งกันเองอีก
ใช่
แล้วต้องหาคนที่เก่งที่สุดอะไปแข่งกับทีมอื่น ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเป็นแบบ
มัน
relax relax นะแต่พอเอาจริงๆแล้วคือ
มันเข้มข้น
มัน เออเข้มข้นอะ
มัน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 กดดันเริ่มกดดันขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่า เราต้องจริงจังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเราเองก็เครียด
อืม
<laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่ใช่เนี่ย คือทุกๆทีมเขาก็จะเขาก็จะชอบเหมือนเรานั่นแหละ ถูกไหม
ครับ
คนที่เขาเก่งหรือคนที่เขามีแววอย่างเงี้ยทุกๆทีมเขาก็ชอบเหมือนเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุ้นยิ่งกว่าก็คือน้องอ่ะจะเลือกเราไหม
ครับผม อืม อืมเพราะว่าถ้าถ้าเลือกพร้อมกันทั้งสี่วงคนผู้เข้าแข่งขันก็ต้องเป็นคน
คนผู้เข้าแข่งขัน
จิ้มว่าจะจะเลือกเอาเอาทีมไหน
ใช่ มันเป็นอีอย่างที่แบบ
แต่เมื่อกี้ก็ลุ้นนะแบบย่านมดน้องบ่เลือกเฮาเอาดีๆเลยคือย่านเลือกสาวหน่อย
มีหลายคนที่เขาเคยติดตามผลงานของน้องในเฟซบุ๊ก เขาบอกว่าน้องเป็นคนที่เก่งมาก
อืม อืม
ซึ่งถือว่าแบบต้องฝากให้พี่น้องเชียร์ ที่หมอลำใจเกินร้อยเพราะว่า
เชียร์ทีมเราอืม
เราเจอคนที่ใช่ มากๆสามารถที่จะแบบเป็นไอดอล
อืม
ของหมอลำได้ในทุกๆแนวด้วยซ้ำโดยเฉพาะเด่นก็คือเรื่องหมอลำ
อืม
สองก็คืออ่าใน ในอ่าเขาเรียกว่าอะไรในในเรื่องของเพลง
อืม
ต่างๆเขาทำได้แรปก็ทำได้นู่นนี่นั่นทำได้หมด
ครับ แรปเขาค่อนข้างชัดนะ
ใช่
ลำเพิ่นก็ชัดคือลองหมอลำกับมวลพ่อไปเปลี่ยนแนว ก็ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน
เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากเนาะเวลาที่เขาร้องเพลง
อืม เขาก็ยังว่าแบบเอาเบิ่งคือคนธรรมดาเนี่ยย่างออกมาก็คือจังเหมือนคือจังคนห้องเพลงบ่เป็นเนี่ยเอาเว้าซื่อ
อืม เออที่ที่แรกก็แบบ
พอดนตรีขึ้นมาคือออร่ามันจับเลย
อืมอืมที่แรกก็แบบแม่นบอกว่าอหยังสิไหม
อืม
แต่พอ
นี่แหละบางเทือเนาะการมองคนเนี่ยเรามองแค่คือมองเราจะเอาวินาทีแรกมาตัดสินมันก็ไม่ได้อะเนาะมันก็ต้องเออ
ใช่ใช่ใช่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ อ่า ก็อุ่นใจ อุ่นใจที่เราได้ได้ได้คนที่ดีและทีมแบบคนคนที่แข็งแกร่งเข้ามาอยู่ในทีมเราแล้ว
อืม
ฝากพี่น้องที่ตามเป็นกำลังใจค่ะ
อืม
เข้มข้นขึ้นตลอด ตอนนี้ก็
ไล่
เหลืออีกคนนึงในรอบออดิชั่นวันนี้ แล้วก็มีซ่อม เอ่อของโค้ช
เรามีสิทธิ์อีก
แต่ละทีม
อืมเรามีสิทธิ์อีกแล้วทีนี้ก็คือแบบ แต่ละทีมมันก็ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นแล้วก็ดุเดือดอยู่เด้
อืม
นะครับดุเดือดแล้วก็เออแย่งกัน
แย่งกัน